เผยคำพูดของเอ็มบัปเป้ที่ไม่พอใจเนย์มาร์ เรียกได้ว่ามีประเด็นให้เราพูดถึงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ messi เนี่ยไม่ค่อยพอใจที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ซึ่งผมก็เคยทำคลิปสรุปประเด็นนั้นเอาไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็กดตรงปุ่มตัวไอได้เลยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ ประเด็นนั้นเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ล่าสุดในเกมลีกเอิงนะครับที่เปแอสเชเนี่ยเปิดสนามปาร์คเดอแฟรงค์ต้อนรับการมาเยือนของมงเปลิเยและสามารถเอาชนะไปได้ สองศูนย์ เปแอสเชก็มีประเด็นให้พูดถึงอีกนั่นก็คือมีการเปิดเผยคลิปออกมานะครับเป็นคลิปที่เอ็มบัปเป้นั้นพูดถึงเนย์มาร์เพื่อนร่วมทีมในเชิงที่ไม่พอใจสักเท่าไหร่ คือในเกมนี้นะครับเอ็มบัปเป้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงร่วมกับเนย์มาร์และเอเคลดิมาเรียเป็นสามประสานในแดนหน้าหลังจากที่ลีโอเนลเมสซี่นั้นยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า คือพอได้ยินข่าวว่า messi มีอาการบาดเจ็บเนี่ยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับใครที่เชียร์ messi พี่แกสบายดีครับไม่ได้นั่งเศร้าอยู่บ้านแน่นอนเพราะล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวกับเมียโอ้โหสบายใจเฉิบเลยดู <laughs> มากลับมาที่สนามปาร์คเดอแฟรงก์กันก่อนหลังจากที่เอ็มบัปเป้นะครับถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วเอ็มบัปเป้ก็ได้แสดงความไม่พอใจเนย์มาร์โดยได้พูดกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในซุ้มมานั่งสำรองด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีว่าใช่ใช่เขาไม่ยอมผ่านบอลมาให้ผมเลย ก็ประมาณนั้นแหละครับที่เอ็มบัปเป้พูดและใช่ครับทุกคนรอมานาทีครึ่งเพื่อฟังแค่นี้แหละครับ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งว่ากันนะถึงแม้ว่าเอ็มบัปเป้จะพูดสั้นๆนะแต่มันก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าทีมซุปตามันก็ต้องมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วและความไม่พอใจนี้มันจะกลายเป็นรอยร้าวของทีมหรือเปล่าในความคิดผมนะคิดว่า น่าจะยังนะคือด้วยอารมณ์ในเกมนั้นด้วยที่เอ็มบัปเป้คิดว่ามีหลายจังหวะที่เนย์มาร์ควรจะจ่ายให้แต่เขาไม่จ่ายให้แต่พอจบเกมทีมชนะผมคิดว่ามันน่าจะจบลงนะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นหลายๆเกมติดต่อกันอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอนแหละนั่นแหละครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ยากกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับกับการที่จะสร้างสามประสานเนย์มาร์เอ็มบัปเป้และ messi ในกรณีของ messi เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหากับทั้งเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้นะไม่ได้มีเลยติดเพียงแค่เขายังไม่สามารถเรียกฟอร์มมหาเทพของเขากลับมาก็แค่นั้นส่วนในกรณีที่เนย์มาร์ไม่ค่อยจ่ายบอลให้เอ็มบัปเป้นั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าเอ็มบัปเป้นั้นจะคิดติดใจจนลามไปกระทบความสัมพันธ์ของทั้งสองหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับถึงแม้ว่าสามประสานจะยังไม่ลงตัวแต่ทีมเปแอสเชเนี่ยก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับล่าสุดนะครับพวกเขานำโด่งเป็นจ่าฝูงในลีกเอิงหลังเก็บยี่สิบสี่คะแนนจากแปดนัดทิ้งห่างโอลิมปิกมาร์เซยทีมอันดับสองที่ลงเตะไปแล้วหกเกมถึงสิบคะแนนเลยทีเดียวแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่เอ็มบัปเป้ไม่พอใจเนย์มาร์ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า